ถึงบ้านเราค่ะ เดี๋ยวขอปิดท้ายด้วยเรื่องดีๆนะคะ เกี่ยวกับรถไฟความเร็วสูงนะคะ วันนี้จะว่าด้วยเรื่องรถไฟความเร็วสูง กระตุ้นรัฐพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยก็ต้องบอกกันเลยนะคะ ว่ารถไฟความเร็วสูงเนี่ยถือว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของระบบขนส่งของบ้านเรานะคะ ในเรื่องนี้นะคะทางการรถไฟแห่งประเทศไทยในฐานะที่เป็นเจ้าของโครงการนะคะ ต้องเข้ามาบริหารจัดการ และหนึ่งในปัญหาที่ต้องบริหารจัดการก็คือ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการเวนคืนที่ดินจากการดำเนินโครงการ หรือกลุ่มผู้บุกรุกนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะไปติดตามนะคะว่าแนวทางการก่อสร้างเส้นทางการรถไฟเขามีการบริหารจัดการอย่างไรจากรายงานชิ้นนี้พร้อม ๆ กันค่ะ
โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินมีระยะทางทั้งหมด 220 กิโลเมตรตามแนวคู่ขนานกับเส้นทางรถไฟสายตะวันออกโดยพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ภายใต้การดูแลของการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นหลักการเตรียมความพร้อมของพื้นที่ในการก่อสร้างและออกแบบแนวเส้นทางจึงต้องคำนึงถึงหลายปัจจัยเพื่อให้สามารถรองรับเทคโนโลยีที่ทันสมัยของการเดินรถไฟความเร็วสูงโดยต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อมต่างๆอาทิความเร็วรถสภาพพื้นที่ที่ตั้งสถานีเป็นต้น การเตรียมความพร้อมของพื้นที่ก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูงการรถไฟแห่งประเทศไทยจะต้องเคลียร์สิ่งกีดขวางในพื้นที่ตลอดแนวก่อสร้างโดยที่ผ่านมาพื้นที่ดังกล่าวได้ถูกหลายหน่วยงานนำไปใช้ประโยชน์ด้านระบบสาธารณูปโภคเช่นท่อแก๊สท่อน้ำมันท่อประปาซึ่งการเคลื่อนย้ายระบบสาธารณูปโภคดังกล่าวต้องใช้ระยะเวลาพอควรในการเคลื่อนย้ายขณะที่สาธารณูปโภคบางจุดก็ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ทำให้ต้องปรับรูปแบบเส้นทางวิ่งของรถไฟความเร็วสูงให้เป็นตามสภาพพื้นที่จริง ขณะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยเริ่มดำเนินการสำรวจพื้นที่ที่มีระบบสาธารณูปโภค 756 จุดตลอดแนวเส้นทางการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินได้แก่สาธารณูปโภคทั้งบนดินและใต้ดินซึ่งมีหน่วยงานรับผิดชอบ 25 หน่วยงานแบ่งเป็นพื้นที่ให้เช่า 213 สัญญาและมีบางสัญญาทับซ้อนกับงานรื้อย้ายสาธารณูปโภครวมถึงมีการบุกรุกของชุมชนและร้านค้าจำนวน 302 หลังคาเรือนนอกจากนี้โครงการรถไฟความเร็วสูงยังต้องใช้พื้นที่รอบข้างบริเวณใกล้เคียงเพิ่มเติมอีกด้วยจึงมีความจำเป็นต้องเวนคืนบ้านพักอาศัยของชาวบ้าน 679 หลังคาเรือนและพื้นที่การเกษตรอีก 923 ไร่ สุจิตต์ ชาวสิริกุลรองผู้ว่าการกลุ่มธุรกิจการเดินรถการรถไฟแห่งประเทศไทยแสดงความมั่นใจว่าจะสามารถส่งมอบพื้นที่ก่อสร้างส่วนแรกคือช่วงสุวรรณภูมิอู่ตะเภาให้แก่บริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อม3สนามบินเพื่อดำเนินการก่อสร้างโครงการได้ตามแผนภายในเดือนตุลาคม 2564 รวมทั้งการรถไฟแห่งประเทศไทยยังได้ดูแลและจ่ายชดเชยให้ชาวบ้านตามพระราชบัญญัติการเวนคืนที่ดินไปแล้วและยังร่วมมือกับการเคหะแห่งชาติจัดทำโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยให้ชาวบ้านและกลุ่มผู้บุกรุกพื้นที่การรถไฟแห่งประเทศไทยโดยสร้างอาคารที่พักอาศัย 8 ชั้นให้เช่าราคาถูกเพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตให้ชาวบ้านอีกด้วย โครงการรถไฟความเร็วสูงซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านขนส่งที่ภาครัฐผลักดันให้เกิดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์สำคัญคือการอำนวยความสะดวกการเดินทางให้แก่ประชาชนและกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศดังนั้นการดูแลผู้ได้รับผลกระทบจากการพัฒนาโครงการจึงจำเป็นที่ทุกภาคส่วนทั้งรัฐและเอกชนต้องร่วมกันดูแลส่วนนี้ด้วยเช่นเดียวกับบริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อม3สนามบินผู้ดำเนินโครงการต้องร่วมผลักดันประเทศไทยให้มีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีมีประสิทธิภาพควบคู่ไปกับการพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตตลอดจนความเป็นอยู่ของคนไทยให้ดีขึ้นตามไปด้วย
ขอบคุณมากครับ นี่แหละครับคือทั้งหมดสำหรับ Business Watch ในค่ำคืนนี้ เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ 3:15 ครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โควิดปทุมธานีลามเด็ก7 ขวบผู้ป่วยรายที่